สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนกกันนะคะที่บางปู สถานที่ ก็คือ สถานตากอากาศชมนกบางปูค่ะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการ นานๆมาที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะทุกๆท่าน
พามาชม
มาเที่ยวไม่มีอะไรมาฝาก
เยี่ยมจุดชมนก
มาเที่ยวก็พามาเที่ยวนี่แหละค่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะน่าดูน่าชมไหม ลองชมดูนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายก็เลย งดคลิปยาวนานมาก นานๆลงทีค่ะ มาจ้า มาชมกันตามมาได้เลยค่ะ ตามมาได้เลยนะคะ มาชมนกชมทะเล ชมป่าชายเลน รถก็หาที่จอดเยอะ รถเยอะ หาที่จอดยากมาก กว่าจะอ้อมหาที่จอดรถได้ก็ใช้เวลานาน
อืมฟ้าฮ้องระบาด
เพราะตอนบ่ายๆคนจะเยอะ ส่วนมากก็ชาวต่างชาติค่ะ ประเทศเมียนมาเยอะสุดที่เข้ามาในนี้ตามไปดูกันเลยจ้า วนหาที่จอดรถก่อนนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวถึง สิบเจ็ด นาทีเลย อยากบันทึกความทรงจำไว้เยอะๆค่ะ ว่าเราไปไหนมาบ้าง เข้าโรงพยาบาลก็อยากถ่ายอยู่แต่ว่าเขาห้ามกลัวโดน เขาฟ้องเนาะ ก็ไม่กล้าถ่าย แอบถ่ายเล็กๆน้อยๆ พอเป็นคลิปช็อต แต่อันนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขาไม่ได้ห้ามเนาะตะเวนเลาะจอดรถก่อน คนก็เยอะมากจริงๆดูบริเวณค่ะ รถไหลเข้าไหลออกตลอด วันหนึ่งวันหนึ่งนักท่องเที่ยวคงไม่น้อยเลย แต่ว่านกมันจะมาตอนบ่ายๆ สามสี่โมงเย็นนะคะ ถ้าไปตอนเช้าก็ไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ แดดก็ร้อน วันนี้อากาศดีค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะลงเม็ดปรอยๆนิดหน่อย ก็ยังดีกว่าแดดเปรี้ยงป้าง ไม่มีแดดค่ะ ฟ้าครึ้ม ดูที่จอดรถเลยค่ะ แน่นเอียดเหมือนสนามบินเลย รถเยอะมาก คนก็เยอะ มอเตอร์ไซค์ก็เยอะ จักรยานก็มี บางคนก็วิ่งเดิน ออกกำลังกาย ไม่ได้เข้าทางเข้าใหญ่นะคะ เข้าตรง เข้าตรงทางเล็กที่มีสะพานเชื่อมโยงกัน นี่ค่ะ ป่าชายเลนนะคะ น้ำลด เห็น เห็นขี้ตมเลยค่ะ เห็น เห็นเลนนะ ป่าชายเลนก็เลนก็คือขี้ตมนั่นแหละ พาเดินชมเดินเลาะค่ะ ดูปลาดูนก มีสัตว์นานาชนิดให้ดูค่ะ ดูคนนั่นแหละเป็นส่วนใหญ่ ทางเส้นนี้บางคนเขาจะออกมาทางนี้ เราเข้าทางนี้ เราจะออกประตูใหญ่ค่ะ มาครั้งที่สองที่สามแล้วล่ะ แต่ก็ติดใจอยากมาอีก นี่ป่าชายเลน ดูน้ำมันน่าจะลดนะ ไม่น่าจะขึ้น เพราะน้ำมันจะขึ้นตอนกลางคืนหรือเปล่า หรือว่ามันจะลดตอนกลางคืนก็ยังไม่รู้เนาะ เพิ่งมาเห็นมันก็เป็นแบบนี้ ดูคนที่เขาเข้ามาชมนะคะ เดินไม่ทั่วหรอกค่ะ สถานที่ หลายซอกหลายมุม มีแต่มุมสวยๆค่ะ อันนี้เขาก็ปลูกต้นเล็กทดแทนนะคะ ต้นใหญ่มันตายค่ะเนี่ย
มันขึ้นหรือลงนี่น้ำ
พอน้ำขึ้นมาท่วมมันก็มองไม่เห็นต้นเล็กแล้ว สงสัยน้ำจะขึ้นนั่นแหละ ครั้งแรกคิดว่าน้ำลง
นก
แถวบ้านเราไม่มีทะเลเนาะ เราก็ตื่นเต้นธรรมดาที่มาเห็นเนาะ ไปค่ะ จะไปพาไปเดินไปทางทางใหญ่จะเป็นสะพานใหญ่ อันนี้สะพานเล็ก
<laughs>
ก็แออัดหน่อย สวยค่ะ ลมก็เย็น ในน้ำก็มีฝูงปลาเยอะแยะเลย วันนี้กระแดะนะคะ กระแดะพูดไทย เพราะว่ามากรุงเทพ จะเว้าผู้ไทยได้จังใดเนาะ เดินตามหลังเขา ไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะ ช่วยไม่ได้มันติด เราก็ถ่ายไปเดินไปนะ ใครจะติดบ้างก็ไม่รู้ มาด้วยกันมันก็ต้องติดด้วยแหละ มีคู่รักมากมายเกี่ยวก้อยกันเดินนะคะ ได้บรรยากาศจริงๆสวยไหมคะ ลองดูนะคะนกเยอะมาก
นกมันเลอะเนี่ย มันจะหนาว
แต่ช่วงนี้เดือนนี้มันยังไม่เยอะเท่าเดือนพฤศจิกากับธันวานะ ธันวากับพฤศจิกานี่น่าจะเยอะกว่านี้ พาลูกเล็กเด็กแดง ใครมีแฟนก็พาแฟนมา ใครมีลูกก็ไปกับลูก ส่วนย่าต๋อมก็ไปกับลูกชายนี่ไงคนเสื้อสีม่วง คนพามานำทาง หลานไม่มาด้วย หลานขี้เกียจ ตากล้องก็เป็นเองถ่ายเองค่ะ ไม่มีใครถือให้ เราก็อยากเข้ากล้องอยู่นะ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นช็อตเล็กๆไปใส่ เอาไว้ต่อ ก็อยากเข้ากล้องเหมือนกัน ตายังเขียวอยู่ก็เขินนิดๆดูคนดูคนเยอะมาก
ฮะ
มีรถอันนี้รับส่งตลอด ใครขี้เกียจเดินก็เรียกรถค่ะ เราไม่เรียก เราชอบเดินเนาะ นี่ไงเห็นไหมคะนก นกนางนวล บินว่อนเลย เยอะแยะไปหมด มันมา มันมากินไอ้นั่นน่ะ กินแคบหมู กินมันหมู มันหมูที่เขาทอดเป็นก้อนเล็กๆ เขาจะมีขาย พอยื่นให้มัน มันก็จะโฉบเข้ามากิน บินโฉบเข้ามากินเลย คนถ่ายรูปถ่ายคลิปกันเยอะแยะเลย ถ่ายตรงๆก็เกรงใจคนเขาเนาะ ก็ถ่ายผ่านๆมั่ง เขาก็มองหน้าเราอยู่ กลัวเขาจะโมโหแล้วหาเรื่องเอา ไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่ แต่แอบๆ ใครไม่มองกล้องก็ถ่ายไป
นี่ไงมีคนมาเอาแล้ว
เน้นให้ชมวิวดีกว่าค่ะ สวยค่ะ ลงทะเล ไกลๆนู้นก็มีเรือด้วย เรือสินค้าหรือว่าเรือประมงก็ไม่รู้เนาะ ไอเราก็ไม่รู้จักว่าเรืออะไร นานๆมา ที ดูนก ตรงเสาเยอะๆนี่เขาเขาเสียบเสาเป็นรูปหัวใจนะ ดูดีๆจะเป็นเห็นรูปเป็นเห็น เห็นเป็นรูปหัวใจ แต่ฟังสำเนียงพูด คนที่ยืนอยู่ใกล้ๆนี่ก็จะสำเนียงของพม่านะคะเพลงก็กดมั่วไปหมด ได้ยินไหมคะ หรือว่าพูดค่อยไปก็ไม่รู้ ช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจหน่อยนะคะ คนแก่อุตส่าห์กระเตงมาทำคลิปให้ดูนะคะ ถึงจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือน กล้องดีๆของคนอื่นนะคะ แต่ทำด้วยใจรักค่ะ อยากเอามาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวยมาก มีแต่คนเซลฟี่ ตอนเย็นคนแน่นแบบนี้ทุกวัน คนท้องถิ่นเขาบอก ไม่มีวันไหนที่ไม่มีคน นอกจากฝนจะตก ฝนตกเขายังกางร่มมาเลย ไม่ว่าคนแก่หนุ่มสาวเด็กเล็กค่ะ มาเป็นครอบครัวก็มี มาเป็นทัวร์ก็มี มานะคะ มาเที่ยวสมุทรปราการกัน เด็กๆเดินเล่น วิ่งเล่น เสียงคุยกันจอแจคุยกันไปเที่ยวกันไปชมนกกันไปค่ะ มีแต่รอยยิ้มนะคะ มองหน้าใครก็ยิ้มมีความสุขค่ะ ถ่ายรูปกันเพลินเลยทีเดียว ตรงโน้นเป็นห้องอาหารนะคะ ตรงโน้นตรงที่มองเห็น ห้องอาหาร เคยเข้าไปกินอยู่ครั้งหนึ่ง
อู้วิวงาม
ราคานี่ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน คนอย่างเราเราไปกินบ่อยๆไม่ได้หรอกค่ะ หลายๆปีค่อยเข้าไปครั้งหนึ่ง มีเรือมีอะไรให้ดู เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูใกล้ๆค่ะ นู่นตรงโน้นมีฝนด้วย ฝนตกก็จะมองเห็นนะเวลาฝนตก ทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาล ลูกอยากถ่ายรูปให้แม่แต่แม่ ค่าถ่ายคลิป เดี๋ยวใกล้จะกลับค่อยถ่าย ถ่ายรูปภาพนิ่งเป็นที่ระลึก ถ่ายไว้ครั้งก่อนโทรศัพท์พัง หาไม่เจอแล้ว ครั้งที่สามแล้วที่มาที่นี่ ก็ยังสวยเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง คนก็เยอะเหมือนเดิม นะ คนเดินไปเดินมา นี่ไงส่งลูกเล็กๆมาด้วยน่ารัก พาครอบครัวมาจูงมือลูก ไปดูบรรยากาศที่อบอุ่นมาก
อืม อืม <chuckles> อุ๊ย นก
ถ่ายทั้งคนถ่ายทั้งวิวถ่ายไปหมดเลย ตัวเล็กๆยืนถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปให้ เดินต่อค่ะ จะกลับแล้วถ่ายขากลับ ขากลับจะได้ออกทางประตูใหญ่ ขาเข้ามาเข้าทาง สะพานวนค่ะ สะพานที่อ้อม ป่าชายเลนอยู่ แต่นี่เป็นสะพานตรง ร้านอาหารที่มองเห็นก็มีแต่ทหาร ทหารเรือ นี่ นี่เขาเรียกว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ มาเดือนพฤศจิกาธันวาก็จะเยอะกว่านี้ แทบไม่มีที่ยืนเลย เพราะว่านกมันเยอะ นกก็เยอะจนมัวฟ้า มืดฟ้ามัวดิน นี่กำลังเริ่มมานกกำลังเริ่มมาก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถึงผลงานจะไม่ดีไม่เด่น
ป่าทางนี้หนาว
ทำด้วยใจรักค่ะ
ทางนี้ตาย เอ้า เอ้า
นั่นไง ลิง ลิงตัวอ้วนจะม่ำคนลุมถ่ายรูป เขาไม่กลัวคนเลยนะ เราจะเดินตรงนี้ เขาว่าเยอะมากมันไม่ออกมาแค่นั้นเอง มันอยู่ในป่าชายเลน ตัวอ้วนนึกว่ามันท้อง เข้าเข้าออกออกถึงประตูแล้ว เราจะพาลอดประตูออกไป ดูข้างหน้า ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม เอาไว้เจอกันคลิปใหม่ ถ้าได้ไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายลงอีก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ได้ออกมาแล้ว กลับบ้าน เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอก แม่ค้าแม่ขายก็กำลังวุ่นขายของข้างนอก สวัสดีค่ะ